เรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับของทางสยามพารากอนครับให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับผมขอเรียนเชิญคุณธนพรตันติยานนท์ผู้บริหารหน่วยธุรกิจศูนย์การค้าสยามพารากอนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณเทพสินทวานนท์ครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายปฏิบัติการบริษัท SM True จำกัดครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ อย่าลืมนะครับทุกคนครับมาร่วมสนุกนะครับแล้วก็มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนไปด้วยกันได้นะครับที่งานนี้ครับสยามพารากอน The Grand Celebration of Golden Prosperity 2023 นะครับ เราจัดกันต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 29 มกราคมนี้เลยนะครับผม มีทั้งการแสดงโชว์นะครับหรือว่าจะเป็น live music ตัดกระดาษอักษรจีนเขียนพู่กันอักษรจีนเสริมมงคลพร้อมรับของมงคลจากสยามพารากอนเพียงดาวน์โหลดแอปวันสยามนะครับช่วงนี้ขอขอบคุณนะครับคุณชลพรตติยานนท์นะครับ
โอ้โห
ผู้บริหารเสียงมาอีกเสียงมาอีกแล้ว เย้ ชอบไหมชอบไหม ที่สุดจริงๆบอกเลย สุดยอดหล่อมากเท่มาก คือจบจากโชว์เมื่อสักครู่นะครับทำให้เรารู้เลยนะครับว่าหัวหมูมีไว้ไหว้เจ้าแต่หัวใจพวกเรามีไว้ให้ WayV นะครับ
看完刚刚就觉得全部的心都是给你们的了。
好，谢谢。
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกที่เราได้โชว์ Phantom ที่ประเทศไทยเป็นไงบ้างครับ
เย้
우리 이번에 처음으로 Phantom 보여드 려
这是你们第一次在泰国表演 Phantom，对。
เอาล่ะมาถึงตรงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ ไม่อยากพูดคำนี้จริงๆนะครับไม่อยากพูดเลยอ่ะเราเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยไหม เอาเหรอ <laughs> โอเคไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราให้ WayV เนี่ยฝากอะไรทิ้งท้ายถึงแฟนคลับทุกคนกันดีกว่าครับเชิญเลยครับ
那很可惜，因为要结束了，那请每位成员就是说说你自己想说的感想吧。
那我先说吧，就是一样新年快乐，然后真的谢谢今天大家能过来这里捧场，然后WayZenNi一定会带来更多更多美好的记忆给你们，然后我们 fan meeting 见。
คุณหยางยางบอกว่าก็คือดีสวัสดีปีใหม่อีกครั้ง แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาวันนี้ แล้ว WayZenNi ก็จะ นำพาสิ่งดีๆมาให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็มีผลงานใหม่ๆมา แล้วก็เจอกันที่แฟนมีตติ้งนะครับ
เจอกันแน่นอน
เต็มครับเต็มครับ
ครับเต้นเชิญฮะ
บ่อยครั้งครับขอบคุณแฟนชาวไทยทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจ WayV เสมอ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย และก่อนอื่นต้องขอบคุณสยามพารากอนที่เชิญพวกเรามานะครับ WayV ก็ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ครับ
เย้
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 19 เราสามารถสนุกกับกิจกรรมแบบนี้ได้นะครับ ที่พาร์คพารากอนนะครับ และก็ในอนาคตเดี๋ยวค่อยมาสนุกกับ WayV กันใหม่นะครับ
โอเคไหม โอเคครับอ่ะเชิญฮะ
我觉得能跟大家见面是我今年收到最好的礼物之一。
คือ HENDERY บอกว่าวันนี้ได้มาพบกับทุกคนถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของเขาเลยนะครับในปีนี้
Okay.
เชิญฮะ
How you guys feeling tonight?
เป็นไงบ้างครับ
Yes? Yeah, okay. Who wants to come to our fan meeting?
มีใครอยากมา fan meeting บ้างครับ
Okay. And do you guys love, love, love us? Yeah.
Yeah!
And I also love you too.
Me too!
Okay. And Happy New Year. And see you again. Thailand, love you.
ครับผม โอ้โหวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับทุกคนครับส่งเสียงกับ WayV ด้วยเย้
Thank you.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มีคนนึงยัง
เอาเต็มมีก่อนมีก่อนเชิญเชิญเชิญฮะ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 
大家的热情声已经穿破我的耳机了。
ความร้อนแรงความอบอุ่นของทุกคนตอนนี้คือเข้าหูพวกผมแล้วครับ
让我再感受一下你们的热情吧。
ขอฟังอีกได้ไหมครับ
Yes，我们在泰国的 fan meeting 不见不散。
แล้วเจอกันที่ fan meeting นะครับ ต้องมานะครับ
มาไหมมาไหม
Fan meeting。
เอาล่ะครบไหมฮะครบหรือยังครับ ครบแล้วเนาะโอ้โหวันนี้ทุกคนมีความสุขนะ happy ไหม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครับทุกคนส่งเสียงกับ WayV ของเราด้วยครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณน้องเตนนะครับขอบคุณ
啊，
คุณนะครับขอบคุณ YANGYANG นะครับขอบคุณ XIAOJUN นะครับขอบคุณ HENDERY
来，谢谢大家，谢谢，
โอ้โหนี่พวกคุณหล่อและเท่มากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
谢谢。
ขอบคุณนะครับ
มากครับ Thank you so much ขอบคุณครับ
Go.
Thank you. Thank you.
Thank you guys. See you soon.
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เย้
สุขสันต์วันตรุษจีน
ส่งพวกเขาด้วยเสียงของเราหน่อยเร็ว
Bye.
เย้ มาเสียงมา
Bye. See you next time.
อย่าหยุดอย่าหยุดเสียงมาต่อเนื่องนะครับ เอาให้ดังเข้าไป ถึงหัวใจของพวกเขาเลยครับมาอีกทุกคน สุดยอดมากๆโอ้โห